สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับมาเบิ่งสรุปบนนะครับ หลักสิบหลักหน่วยมาครบนะครับ แล้วก็สูตรคู่คี่นะครับ หลักสิบบนงวดนี้นะครับ ว่าจะได้ตัวใดแน่นะครับ สรุปแล้วนะครับ ตัวเด่นนะครับ ครับ ก่อนอื่นเบิ่งคำเตือนกันครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม ชุดสรุปนะครับ ได้ 15 ชุดนะครับ ก่อนอื่นครับ เบิ่งเลขเด่นก่อนครับ มี FC อยากจะเบิ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เลยเอามาให้เบิ่งก่อนนะครับ คั่นรายการนะครับ เด่นบนชนละมานะครับ งวดก่อนกับเข้านะครับ เบิ่งงวดแรกครับ ชนที่ 2 3 4 นะครับ เข้า 2 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 6 7 8 นะครับ เข้า 6 หลักหน่วยครับ ต่อมาชนที่ 1 2 3 นะครับ เข้า 1 หลักหน่วยครับ ต่อมาชน 0 1 2 นะครับ เข้า 0 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนที่ 7 8 9 นะครับ เข้า 7 เข้า 9 นะครับ หลักสิบหลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 7 8 9 นะครับ เข้า 7 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 3 4 5 นะครับ เข้า 4 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 9 กับ 3 นะครับ สองตัวนะครับ เข้า 9 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 2 กับ 3 นะครับ เข้า 3 หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 3 4 5 นะครับ เข้า 5 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 9 กับ 3 นะครับ เข้า 3 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 6 กับ 7 นะครับ เข้า 6 หลักหน่วยครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 0 1 2 นะครับ เข้า 1 หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 9 0 1 นะครับ เข้า 9 หลักสิบครับ ที่จริงแล้วนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยครับ แต่มันมาพลิกงวดนี้นะครับ พลิกมาเป็นหลักสิบ ผมก็เลยเอามาเป็นเลขเด่นเลยนะครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 5 6 9 นะครับ เข้า 6 หลักหน่วยครับ ให้เน้นหลักหน่วยนะครับ เพราะว่ากลับคืนมาหน่วยแล้วครับ ต่อมาครับ ชนกันที่ 6 กับ 0 นะครับ ที่ FC อยากจะเบิ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ ผลรางวัลออก690นะครับ เข้า0หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ครับ ชนกันที่ 4 กับ 0นะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับ ถ้าแม่นมาก็สิแม่นตัวนี้แหละครับ ตัว0นี่แหละครับ เด้งไปเบิ่งนะครับ รอผลนะครับ ว่าจะชนเข้าบ่ครับงวดนี้ หรือจะมาจับคู่กันก็ได้ครับ เฮามองในการจับคู่ก็ได้ครับ แต่เบิ่งไปในการชนซะก่อนนะครับ มาครับ เบิ่งอีกอันนึงครับ คันรายการนะครับ มี FC อยากจะเบิ่งนะครับ เป็นสูตรมาครบล่างครับ คันรายการนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เข้ามานะครับ หลายงวดนะครับ มาครบล่างห้าตัวนะครับ สามตัวเลขเด่นนะ เป็นเลขเด่นนะครับ เป็นคู่ชุดกันนะครับ ผมจับมาเป็นคู่ชุดกันนะครับ เข้ามาทุกงวดนะครับ ชนกันนะครับ เบิ่งสถิตินะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็ชนกันที่ 9นะครับ 9 กับ 3นะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะมองเป็นบนล่างก็ได้ครับ ตัวชนมานะครับ บนล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าบนนะครับ คือ 90นะครับ เข้า 90นะครับ งวดนี้ครับ เบิ่งตัวชนครับ ชนที่ 8นะครับ งวดนี้จะมาบนหรือมาล่างครับ พ่อพี่น้อง ถ้ามาบนนะครับ ถ้าเรามองในตัวชนนะครับ ก็จั่งค่อยเบิ่งนะครับว่ามันจะมาตัวใดนะครับ ถ้ามาล่างนี่ก็สิ ผมสรุปไปแล้วนะครับ เลขล่างนะครับ ได้ที่ 57นะครับ กับ 58นะครับ ถ้าแม่นก็สิแม่นชุดนี้นะครับ เบิ่งในตัวชนนะครับ ถ้าแม่นบนนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับ ว่าจะได้ตัวใดแน่นะครับ เบิ่งสูตรคำนวณครับ เอาไปเบิ่งนะครับ สูตรเลขมาครบนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเลขเด่นนะครับ จะใส่หลักหน่วยบนกับหลักสิบบนนะครับ เพราะว่าหลักสิบล่างนะครับ บวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่นะครับ 0 บวก 6นะครับ ได้ 6นะครับ บวกมาคูณ 5นะครับ 5 6 30นะครับ ได้ 30นะครับ 30บวก4นะครับ เป็น34นะครับ มาบวก4อีกที่หนึ่งนะครับ คงที่นะครับ ตัวนี้เป็นคงที่นะครับ เป็น34นะครับ เอาแต่4นะครับ เป็น468นะครับ ชนที่8นะครับ ถ้าจะวิ่งนะครับ วิ่งที่8นะครับ สำหรับ เลขชุดนี้นะครับ วิ่ง8นะครับ ถ้าเป็นตัววิ่งนะครับ ครับวิ่งที่8นะครับชุดนี้ วิ่ง8บนล่างก็ได้ครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่ง สรุปบนครับที่นี่ สรุปบนแล้วครับ หลัก10ได้258หลักหน่วยได้ เลขตัวเด่นได้แค่นี้นะครับ ตัวเด่น583ครับ ถ้าผู้ใด มักแค่3ตัวนี้ก็เอาแค่3ตัวนี้ก็ได้2ตัวนี้บ่เอาก็ได้ครับ ตัดออกไปก็ได้ครับ แล้วก็เลขมาครบนะครับงวดนี้ได้6ตัวนะครับ เมื่อครบบน ตัวที่เด่นสุดเลยก็คือ จะมี อยู่4ตัวนะครับ5 7 9 0 8นะครับ เอา8เป็นตัวรองนะครับ8กับ2เป็นตัวรองครับ8กับ2เป็นตัวรองครับจะตัวเด่นจะมีอยู่4ตัวนะครับ จับชุดแล้วครับได้15ชุดนะครับ คือ25 28 20 23 27นะครับ58 55 50 53 57นะครับ88 80 83 87 85นะครับ เลขนะครับวันนี้คาดไว้ว่านะครับ อาจจะมา เลขคู่กับเลขคี่จับกันนะครับ แต่แม่นตัวเด่นนะครับจะอยู่ตัวที่25นะครับ23นะครับ27นะครับ58นะครับ50นะครับ 83 นะครับ 87 85 นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุดนะครับ ถ้าเลขมาคู่คี่หรือว่าคี่คู่นะครับ แต่ว่าสูตรคี่คู่คู่คี่นี่เป็นสูตรที่ใช้งานมาโดนแล้วนะครับ สูตรนี้บ่น่าจะหลุดนะครับ หรือว่าจะมาหลุดงวดนี้ก็เว้าบ่ได้นะครับ แต่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เบิ่งเลขชุดนี้มันเป็นเลขล่างนะครับ แต่มันกลับขึ้นมาเข้าบนนะครับ วิ่งที่ 8 นะครับ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ได้ 0 กับ 4 นะครับ ถ้าเราจะยึดตัวนี้ก็ 4 บ่มีนะครับ มีแต่ 0 นะครับ ตัวเดียวเด้ครับ พ่อแม่พี่น้อง 50 นะครับ แต่ว่าผมมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นเลขเด่นบนชนละมานะครับ จะชนอยู่ที่ อยู่ตรงไหนเนาะ มันก็ พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ยังบ่ได้ลงนะครับ แต่ผมจะลงให้เบิ่งอยู่นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับ งวดก่อนก็ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ เด่นบนชนละมานะครับ ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งครับ เด่นบนชนละมาครับ งวดก่อนนะครับ งวดก่อนจะได้ 290 นะครับ งวดก่อนชนกันแล้วนะครับ สองสูตรนี้ครับ เข้าทั้งสองตัวนะครับ เข้า 90 นะครับ แต่ว่าผมเล็งตั้งแต่ชุดเลข 0 นะครับ งวดก่อนบ่ได้เล็งใส่ 9 นะครับ เลยผิดพลาดไป งวดนี้ครับ ได้ 1235 นะครับ ถ้าเราจะมองกะอยู่ในเลขที่จับคู่อยู่แล้วมันจะมีเลขเด่นอยู่ที่5นะครับ 5 กับ 2 ครับ เพราะฉะนั้นจะจับออกมานะครับ ติด 5 กับติด 2 ครับ ที่เป็นคู่คี่นะครับ หลักสิบหลักหน่วยครับ ตัวนี้ครับ เหลืออยู่ห้าชุดนะครับ ตัวเด่นที่สุดคือตัวนี้นะครับ เป็นหยังคือว่าเด่นที่สุดตัวนี้นะครับ ครับ นะครับ เด่นบนชนละมาคือกันครับ ตัวนี้ก็ได้ 0 กับ 4 นะครับ เด่นสุดนี่คือ 50 นะครับ งวดนี้สิมาบ่ ซูมลงครับพี่น้อง เบิ่งใหม่ครับ มันจะใหญ่กว่าครับ เหลือตัวเด่นอยู่ที่ 25 นะครับ 23 นะครับ 27 50 85 นะครับ ตอนนี้คือ 58 นะครับ 58 นะครับ หกชุดนะครับ งวดนี้ครับ เน้นสุดนะครับ จะมีอยู่ที่ มาครบล่าง เน้นสุดก็คือ 50 นะครับ เพราะว่ามาครบล่างตัวเด่น ถ้าเรามองในตัวเด่นนะครับ 8 กับ 2 นี่เป็นตัวรองนะครับ มองในตัวเด่นนี่คือ 50 นะครับ ผู้ที่งบหน่อยนะครับ งบหน่อยเด้อครับ งบหน่อย ตัวเดียวนะครับ 50 นะครับ <coughs> 52ไปอีกชุดหนึ่งครับ25นะครับ กันไว้ครับ ชุดเดียวอะไรมันสีนั่นโพดเอาสามชุดนะครับ25 27 50นะครับ ชุดก็คือตัวนี้นะครับ ชุดคำนวณนะครับ มีเขามีรุดเด้อครับพ่อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำไปเด้อครับ ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ วันที่1 มิถุนายน 67นะครับ